เมื่อวานนี้นะครับมีการประชุมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยฟุตซอลนะครับบิ๊กป๋อมนะครับมาเป็นประธานในที่ประชุมบิ๊กป๋อมก็คือคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็ดูแลฝ่ายฟุตซอลนะครับแล้วก็ฟุตบอลชายหาดก็หลังจากที่มีการแยกทางจากโค้ชสเปนไปแล้วนะครับมีการประกาศแต่งตั้งนะครับโค้ชรักพลสายเนตรงามโค้ชหมีนะครับซึ่งมีคุณสมบัติเพียบพร้อมจะมาช่วยยกพัฒนาคือจะกลับมาสู่ volume ของโค้ชไทยนะครับ สำหรับ โค้ชรักพงษ์สายเนตรงามเนี่ยก็เป็นฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ รู้สึกว่าเขาก็กลับมาล่าสุดเขาคุมทีมชาติมาเลเซียนะครับมาแข่งจากฟุตซอลซีเกมก็พยายามที่จะยกระดับฟุตซอลไทยที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วให้มีศักยภาพมากขึ้นนะครับประกาศเลยนะครับว่าถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้เข้ามาคุมทีมฟุตซอลของไทยเรานะครับเคยคุมฟุตซอลหญิงทีมชาติเวียดนาม คุมทีม แบ็กสตีลในลีกของอินโดนีเซียแล้วก็คุมทีมชาติมาเลเซียนะครับ สำหรับโค้ชหมี แล้วก็ทัวร์นาเมนต์แรกเนี่ยก็จะไปแข่งชิงแชมป์เอเชียนะครับปลายมกราคมนี้ เป้าหมายก็คือต้องพาทีมชาติไทยทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ ทีมชาติไทย เคยมีการเปลี่ยนแปลงมาหลายต่อหลายครั้งใช้โค้ช ทั้งสเปนทั้ง บราซิลใครต่อใครนะครับก็ตอนนี้แหละจะใช้โค้ชหมีแหละประสบการณ์ของโค้ชหมีเนี่ยคุมทีมมากมายนะครับเดี๋ยวจะไล่รายละเอียดเลยดีกว่า คุมรัตนบัณฑิตนะฮะ คุมทีมทอสอาแบก คุมทีมชลบุรีบลูเวฟแล้วก็ คุมทีมฟุตซอลชาย ทีมชาติไทยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยฟุตซอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ทีมแบ็กสตีลในลีกอินโดนีเซียแล้วก็ฟุตซอล ชายทีมชาติมาเลเซียนะครับสำหรับเคยพาทีมชาติไทยเนี่ยเข้ารอบ ในการแข่งขันฟุตซอลโลก 16 ทีมนะครับแล้วก็ คว้าแชมป์ฟุตซอลไทยลีก 6 สมัยคว้าแชมป์สโมสรเอเชีย 1 สมัยแชมป์สโมสรอาเซียน 2 สมัยแชมป์ลีกอินโดนีเซียนะครับแล้วก็เหรียญทองฟุตซอลหญิงซีเกมนะเหรียญเงินฟุตซอลหญิงซีเกมกับทีมชาติเวียดนามนะตอนนั้นคุมเวียดนามแล้วก็ทองแดงฟุตซอลชายซีเกมกับทีมชาติมาเลเซียตอนนั้นคุมทีมชาติมาเลเซีย แล้วก็พาทีมมาเลเซีย U19 คว้าอันดับ 3 ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นไม่เกิน 19 ปีนะครับถือได้ว่าโอ้โหผลงานนี่เพียบเลยต้องมาดูนะครับ Make in Thailand จะเก่งอย่างไร
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN